สวัสดีครับ จากต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตัว สาขากิจตัว panel นะครับวันนี้ เราจะมา แยกตัว EA Concept ของKZM นะครับ ก็คือเป็นหมวดของ Position Type นะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ ก็คือวันนี้ จะมาแยก ให้ใช้ โดยเฉพาะของKZM เพื่อ ทำเป็นกลยุทธ์ของ Closesystem นะครับ ก็คือ เป็น KZM เพียวๆพูดง่ายๆนะครับ ก็คือเพื่อให้ใช้ง่ายนะครับ เดี๋ยว ไปดูกันเลยนะครับ สำหรับตัว ของ EA ตัวนี้นะครับ จะมีบางท่านที่ สอบถามเข้ามานะครับ ก็คือ ตัว คอนเซปต์ของ KZM เนี่ย จริงๆใช้ได้ทุก คู่เงินนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตามที่ ตัวอย่างที่ ทำให้ดูนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นคอนเซปต์ก็คือ เป็น คอนเซปต์ของ KZM ก็คือเราซื้อ buy อย่างเดียว ตัวที่ยกตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ swap เป็นบวกแล้วก็ เราได้ของถูกนะครับ ก็คือราคา เนี่ยค่อนข้างที่จะลงมาต่ำนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากกราฟ เดือนนะครับ ก็คือของผู้ ออสฟังนะครับ ก็คือตัวเนี้ยก็คือ ซึ่ง ในช่วงของ ต้นปีนะครับ ก็คือราคาจริงๆลงมาถึง 0.5 นะครับ สำหรับท่านใดที่เทรดกลยุทธ์ของตัวนี้อยู่แล้วก็คือน่าจะ ถ้าวางเงินคุมจนมาถึง 0.5 นะครับ ก็คือ ตัวนี้ก็คือน่าจะมี cash flow ติดเข้าไปในพอร์ตเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค จริงๆเราก็สามารถที่จะใช้ได้ทุกคู่เงินนะครับ แล้วแต่นะครับ สิ่งที่เราควรคำนึงก็คือตัว ของ swap นะครับ ซึ่งตัวที่เรายกตัวอย่างเนี่ยก็คือ ขา buy เนี่ยก็คือเป็น 0.7 นะครับ 0.57 ต้องเลือกคู่เงินที่ swap เป็นบวกนะครับ ก็คือเราจะได้เปรียบตลาดนะครับ ตัวอย่างนะครับ คู่ที่น่าทำนะครับ ตัว ออสตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือ swap น่าจะเป็น ลบทั้งสองฝั่งนะครับ เราอาจจะมาใช้ตัวนี้นะครับ ตัวอย่างที่ทำให้ดูนะครับ น่าจะ ได้เปรียบตลาดพอสมควรนะครับ เดี๋ยว มาลอง backtest นะครับ ตัวนี้ก็คือ จะใช้เป็นตัว แยกออกมาก็คือเป็นตัว สาขาอังกฤษนะครับเวอร์ชั่นที่ไม่มี panel นะครับเป็น 210 นะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันที่ เหมือนตัว panel 300 กับตัว 301 นะครับ ตัวนี้ก็คือจะ เป็นโหมดที่ พิเศษขึ้นมาก็คือจะใช้ตัว Take Profit เนี่ยก็คือ จะใช้ Trailing Stop นะครับเข้ามาช่วยนะครับ โอเค ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใช้ สัญญาณ Indicator เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวไปลอง backtest กันเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นลองทดสอบปีเดียวนะครับ ปี 2020 นะครับ ในส่วนของการ setting นะครับ ตัวนี้จะไม่เหมือนตัว Panel นะครับ ตัว Panel ตัว Backtest เนี่ยเราจะเปิดให้ใช้กอง C กองเดียวนะครับ ในการ Backtest สำหรับตัวที่ไม่มี Panel ตัว 210 นะครับ ตัวนี้ก็คือเราสามารถที่จะเลือกให้ Backtest ได้ทุกกองนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะลอง ให้ใช้กอง D กองเดียวนะครับ กอง A แล้วก็คือไม่ให้ Active นะครับ ก็กอง B ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือให้ออก backtest เนี่ยก็คือกองเดียวกอง D นะครับ โอเค กอง D ก็คือ buy only นะครับ แต่ราคา max min นะครับ ก็ take profit 265 นะครับ แล้วก็ trailing stop นะครับ ก็คือเป็น 400 แล้วก็ระยะ grid 160 ก็ lot size 0.01 นะครับ Collecting lot ก็คือเป็นการรวบโซนนะครับ ถ้าใครที่ ไม่ต้องการให้ มีการรวบโซนก็คือให้เป็น false นะครับ ส่วนใครต้องการให้ EA รวบโซนให้นะครับ ก็ใส่เป็น true นะครับ เดิมตัวนี้ให้สัญญาณเป็น BDS นะครับ ก็คือทดสอบใช้ Indie ตัวนี้นะครับ ลอง D นะครับ โอเค สัญญาณนะครับ Indie ใช้ BDS นะครับ เมื่อมีสัญญาณ ลูกศรสีฟ้านะครับ ก็คือ EA ก็จะเปิดไม้ให้เรานะครับ ตัวนี้ก็คือน่าจะเป็น 265 นะครับ ตามที่เราตั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะครับ ในกรณีที่มีสัญญาณสีแดงนะครับ ก็คือEA จะไม่เปิดออเดอร์ให้เรานะครับ ต้อง มีสัญญาณสีฟ้าก็คือเป็นตัว confirm ว่า เป็น สัญญาณขาขึ้นนะครับ ถึงจะ เปิดออเดอร์ให้เรานะครับ ก็คือ concept ก็คือจะไม่เปิดสวนเทรนนะครับ ตัวนี้ก็คือจะมาเป็นตัวช่วยกรองให้เรานะครับ เมื่อกี้ก็คือเรามีการ ตั้ง รวบโซนนะครับ collecting lot นะครับ ตัวนี้ต้องรอ ให้สัญญาณมีสัญญาณสีฟ้าลูกศรสีฟ้านะครับ EA ก็จะเปิดรวบโซนให้เรานะครับ ต้องรอพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่มี สัญญาณ ขาขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอดูว่า EA จะ เปิดรวบโซนให้เราไหม เมื่อมีลูกศรสีแดงนะครับ ก็คือจะไม่ซื้อสวนเทรนนะครับ ก็คือ concept ก็คือเรา ต้องการได้ราคาที่ถูกที่สุดนะครับ ต้องมีสัญญาณ confirm จริงๆว่า ราคามีการกลับตัวขึ้นแล้วนะ ก็คือถึงจะเปิดออเดอร์ให้เรานะครับสังเกตตัวนี้นะครับ เมื่อมีลูกศรสีฟ้านะครับ EA ก็จะเปิดให้เรานะครับ ตัวนี้ก็คือ เป็นการรวบโซนนะครับ ก็คือออกไม้ buy ที่ 0.08 นะครับ ระยะก็คือ น่าจะประมาณ 2,500 2,000 ก็คือประมาณ 1,250 นะครับ คือเป็นการรวบโซนนะครับ ดูไป เรื่อยๆนะครับ โอเค ตัว Take Profit นะครับ ก็จะขยับ เฉลี่ยขึ้นมานะครับ ก็คือจะให้ปิดรวบเร็วขึ้นนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวรอดูจังหวะนี้นิดนึงนะครับ คอนเซ็ปต์ EA ก็คือจะเหมือนตัว Panel นะครับ แต่ที่แตกต่างขึ้นมาก็คือใช้ Trailing Stop นะครับ เข้ามาช่วยในการขยับเลื่อน TP นะครับ เราดูจังหวะนี้นะครับ จะปิดรวบได้ไหม โอเค อ่ะ ก็คือเมื่อมีสัญญาณ ลูกศรสีฟ้าเป็น ขาขึ้นอยู่นะครับ ก็คือ EA ก็จะเมื่อจบแท่งของ H1 นะครับ EA ก็จะเปิดออเดอร์นะครับ ไปเร็วนิดนึงนะครับ การทำงานนะครับ เดี๋ยวให้ไปเร็วนิดนึงนะครับ โอเคเนาะ การทำงานก็ประมาณนี้นะครับ ก็ น่าจะไม่ต้อง backtest ให้จบนะครับ เดี๋ยวต้องไปลอง backtest กันเอาเองนะครับ ก็คือ สามารถใช้ได้ทุกคู่เงินนะครับ ก็คือสิ่งที่เรา ต้องระวังนะครับ ก็คือ ในการ backtest เนี่ยก็คือถ้าเราเลือกคู่เงินอาจจะ สมมติว่าเราต้องการ backtest คู่ทองนะครับ ราคาของ Max Min เนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนนะครับ จะมีบางท่านก็คือ inbox มาถามนะครับว่าเฮ้ยทำไม EA ไม่เปิดออเดอร์นะครับ อันดับแรกก็คือเราลืมเปลี่ยนตัว ราคา Max Min นะครับ ถ้าเป็นทองเราอาจจะตั้งไว้ที่ 1,500 นะครับ ต่ำสุดก็อาจจะ 1,000 นะครับ ก็คือ ปัญหาที่พบบ่อยนะครับสำหรับท่านที่ ลองเอาไป backtest แล้ว EA ไม่เปิดออเดอร์นะครับ โอเคนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็คือเป็น ตัว ก็คือ ใช้ง่ายๆนะครับ เป็นคอนเซปต์ KZM เพื่อวางเป็น Close System นะครับ โดยเฉพาะเนี่ยก็คือแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ ตัว สาขาขีด210 นะครับ เดี๋ยวลิงก์ EA นะครับ ผมจะทิ้งไว้นะครับ ไปให้ดาวน์โหลดกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ